เช็คความพร้อมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ บอร์นมัธเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินเชลซี คู่นี้จะทำการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยายน เวลา สองทุ่ม ที่สนามไวตาลิตี้สเตเดียม รังเหย้าของบอร์นมัธ ผู้ตัดสินในเกมนี้คือเดวิดคูด ผลการพบกัน ห้า นัดหลังสุด เชลซีชนะ สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด บอร์นมัธชนะ หนึ่ง นัด ในฤดูกาลที่แล้ว เชลซีเล่นในบ้านเอาชนะบอร์นมัธไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ และนัดที่ สอง กลับไปเล่นที่บ้านของบอร์นมัธ เชลซีบุกมาชนะได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของบอร์นมัธ ชนะ หนึ่ง นัด เสมอ สอง นัด แพ้ สอง นัด โดยเป็นการเสมอเบรนท์ฟอร์ด สอง ประตูต่อ สอง ชนะสวอนซีซิตี้ สาม ประตูต่อ สอง ในรายการลีกคัพ แพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง แพ้ลิเวอร์พูล หนึ่ง ประตูต่อ สาม เสมอเวสต์แฮม หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เดอะเชอรี่ บอร์นมัธ ทีมอันดับ สิบหก ของตารางพรีเมียร์ลีก ลงแข่งไปแล้ว สี่ นัด เสมอ สอง นัด แพ้ สอง นัด ได้ สี่ ประตู เสีย แปด ประตู มี สอง คะแนน เกมล่าสุดบุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ด สอง ประตูต่อ สอง อย่างน่าเสียดาย พวกเขาเกือบจะชนะอยู่แล้ว แต่มาโดนตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ในนาทีที่ เก้าสิบ บวก สาม พลาดเก็บ สาม แต้มอย่างน่าเจ็บใจ ความพร้อมของทีมในแมตช์นี้ จะหมดสิทธิ์ใช้งาน อเล็กซ์ สกอต ดองโกวาตาลา เอมิเดโน มาคอนเดส ไลออน เฟรเดริก และไทเลอร์ อดัม คาดว่าจะมาเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีเนโต้เป็นผู้รักษาประตู แนวรับวาง แม็กอารอน อัลลียา ซาบันยี มาโกสเซเนซี่ มิลอส เคอร์เคส แดนกลางวาง ลูอิส คุก ไลอัน คริสตี้ จัสติน ไคลเวิร์ด ฟิลิป บิลลิง อองตวน เซเมนโย หน้าเป้าวาง โดมินิก โซลันกี้ คอยล่าประตูคู่แข่ง ข้ามฟากมาที่ฝั่งทีมเยือนเชลซี สิงห์บลูเชลซี ทีมอันดับ สิบสอง ของตารางคะแนน ลงแข่งขันในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว สี่ นัด ชนะ หนึ่ง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สอง นัด ได้ ห้า ประตู เสีย ห้า ประตู มี สี่ คะแนน ถือว่าผลงานของพวกเขาค่อนข้างน่าเป็นห่วง เกมล่าสุดก็โดนนอตติงแฮมฟอเรสต์บุกมาเหยียบจมูกถึงถิ่น หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ถือว่าเป็นงานหนักเอาเรื่องสำหรับเมาริซิโอ โปเชตติโน กุนซือของทีม ในการกอบกู้วิกฤตของทีมที่กำลังล่อแร่ในตอนนี้ ความพร้อมของทีมในแมตช์นี้ มีผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย ทั้งคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู เวสลีย์ ฟูฟาน่า อาร์มันโด โบรยา มาคัส แบตติเนลลี่ เบอร์นัว บาเดชิล คานี่ ชุกเวมิกา เทรโว ซาลูบา และลิสเจม ด้านโรมิโอ ลาเวีย กองกลางป้ายแดงของทีม ที่บาดเจ็บระหว่างซ้อม และอาจต้องพักราว หก สัปดาห์ เกมนี้คาดว่าเชลซีจะมาเล่นในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยผู้รักษาประตูเป็นโรเบิร์ต ชานเชส แนวรับวาง อักเซล ดิซาซี ติอาโก ซิลวา ลิวายโควิล แดนกลางวางมาโก กุตโต คอนเนอร์ กาลาเกอร์ มอยเชส ไกเซโด เบนซิดเวล เอนโซ เฟอร์นันเดส ลาฮิม สเตอร์ลิง และวางหน้าเป้า นิโคลัส แจ็กสัน คอยล่าตาข่าย ความน่าสนใจของเกม บอร์นมัธเล่นได้ดีในเกมที่แล้ว และพวกเขาเกือบได้ สาม คะแนนอยู่แล้ว จนถึงช่วงเวลาทดบาดเจ็บ สุดท้ายทำนบแตก โดนตีเสมอ เก็บได้เพียงหนึ่งคะแนนแบบน่าเจ็บใจ แมตช์นี้เจ้าถิ่นคงมีบทเรียนในเกมที่แล้ว และคาดว่าน่าจะเน้นเป็นพิเศษในเกมนี้ ส่วนทางด้านเชลซี ฟอร์มตกอย่างน่าใจหาย พวกเขาชนะแค่เกมเดียวจากสี่นัดหลัง และแพ้ไปแล้วถึงสองเกม เท่านั้นยังไม่พอ ฟอร์มการเล่นยังไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดเลยสักเกม รวมไปถึงนักเตะใหม่อย่างมอยเซส ไกเซโด ก็ยังเค้นฟอร์มเก่งไม่ออก ถือเป็นงานท้าทายอย่างยิ่งของกุนซืออย่างเมาริซิโอ โปเชตติโน และถือเป็นการวัดกึ๋นของกุนซือชาวอาร์เจนตินด้วยว่า จะมีฝีไม้ลายมือเก่งกาจเพียงใด ในการพาทีมกลับมาสู่เส้นทางลุ้นแชมป์อีกครั้ง ทีมเยือนเชลซี ตกอยู่ในสถานการณ์สิงจนตรอก พวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากกัดฟันสู้ตายอย่างเดียว และต้องชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้น ด้านเจ้าถิ่นบอร์นมัธแม้จะไม่ใช่ทีมหัวแถว แต่การที่พวกเขาต้องเจอกับทีมเยือน ที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตก และการได้เปรียบที่ได้เล่นในรัง อาจมีโอกาสอันดีให้เจ้าถิ่นลุ้นมีแต้มติดมือในเกมนี้ คาดว่าเกมนี้เจ้าถิ่นบอร์นมัธน่าจะยันเสมอกับเชลซีได้ ผลที่คาดบอร์นมัธเสมอเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สำหรับคู่อื่นๆนะครับ ในวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน คู่หัวค่ำเวลา หกโมงครึ่ง วูฟแฮมตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล จากนั้นคู่สามทุ่มตรง แอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับคริสตัลพาเลซ ฟูแล่มพบลูตันทาวน์ แมนยูพบไบรตัน สเปอร์พบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เวสต์แฮมพบแมนซิตี้ และต่อด้วยคู่ ห้าทุ่มครึ่ง นิวคาสเซิลพบเบรนท์ฟอร์ด สำหรับในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยายน คู่สองทุ่มตรงนะครับ เป็นการพบกันระหว่างบอร์นมัธกับเชลซี และคู่ดึกสี่ทุ่มครึ่ง เอเวอร์ตันเปิดบ้านพบอาร์เซนอล และมีคู่ตกค้างอีกหนึ่งคู่ที่จะเตะในวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายน นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านพบเบิร์นลีย์ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการแข่งขันของฟุตบอลที่เรานำมารีวิวในวันนี้ สามารถคอมเมนต์ทายผลสกอร์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วมาลุ้นกันว่าผลสรุปจะเป็นอย่างไรนะครับ ทั้งหมดนี้คือบทวิเคราะห์ความพร้อมก่อนเกมสำหรับฟุตบอลคู่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามทุกช่องทาง และกดกระดิ่งในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ผลิตคลิปให้แฟนบอลได้รับชมต่อไป สวัสดีครับ